สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม แล้วก็ทักทายพี่น้องเพจ Facebook ครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ Studio นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ ทีมงาน นพเก้ามิวสิก หรือว่าแล้วก็อะไรนะกำลังใจมิวสิกนะครับ วันนี้ก็มา ลงเวทีเครื่องเสียงนะครับ เป็นเวทีหกเมตรครับพี่น้อง เครื่องเสียงก็สองคูณสามนะครับ จะพาพี่น้องชมระบบนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงาน ฌาปนกิจนะครับ งานศพ โอ้เขาเรียกว่างาน <laughs> งานงานศพเลยครับ อยู่ที่บ้านร่อนทองนะครับตำบลร่อนทอง อำเภอ อันนี้อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ เพราะว่าคืนนี้ก็จะเป็น ลิเกกล้วยหอมนะครับ อ่า เป็นทอล์กโชว์ครับทอล์กโชว์ เดี๋ยวทักทายทีมงานหน่อย จาน สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เวที อะไรนะ นบ
นพเก้าครับ
นพเก้ามิวสิก จานอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ประโคนชัยครับ
ประโคนชัย
ใช่แล้วครับ
อ๋อประโคนชัย บ้านประโคนชัยเลยบ่
อยู่ โคกตูมครับ
โคกตูม
ตำบลโคกตูมครับ
อ๋อ โคกตูมนะครับ
ไกลอยู่ครับ
ไกลอยู่เนาะ ไกลกว่าผมอีก
ประมาณ เจ็ดสิบกว่าโลเกือบแปดสิบ
เจ็ดสิบกว่าโลโอ้
ใช่ครับ
ผมหกสิบเอ็ดโลนะ จากบ้านผมอันนี้หกสิบเอ็ดครับ จานไกลกว่าผมสิบกว่าโล
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นเวทีกี่เมตรจานเนี่ย
ตัวนี้หกเมตรครับลงหกเมตร
หกเมตร นี่ครับ เป็นเวทีหกเมตรนะครับ ก็สูงประมาณ เมตรหนึ่งไหมถึงไหม
ครับ
ประมาณ
ใช่บวกบวกตัวขาตีนเป็ดก็ถึงประมาณเมตรหนึ่งที่จริงที่จริงตัวไอตัวตัวขามันมันอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซน
อ๋อประมาณเก้าสิบถึงเมตรหนึ่งใช่ไหม เฉพาะขาเจ็ดสิบ บวกตีนเป็ดไปก็ประมาณเก้าสิบถึงแปดหรือเมตรหนึ่งแล้ว
ครับแล้วแต่เราจะ
ประมาณนะครับ กำลังสวยครับขนาดนี้ เวทีของ นพเก้ามิวสิกนะครับอยู่ประโคนชัย ก็ทีมงานเครือข่ายกับกำลังใจมิวสิกไหม
ใช่ครับ
เครือข่ายกันเลยเนาะ จันเซมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาลง งานแทนครับงานแทน <laughs> เป็นมวยแทนครับจันเซมให้แทนมางานหนึ่งนี่โอ้โหเจองานใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับผมก็มาลง เบียดสองกลางสามนะครับ ประมาณนี้ครับเบียดก็เอาผีออกมาครับ ผีเสื้อหน้าเปิด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกสิบแปดนิ้วหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกแล้วก็ Challenger หกห้าศูนย์นะครับ ส่วนตู้กลางก็ อี สองร้อย เอส เหมือนเดิม ไม่มีตังค์ซื้อดอกดีๆใส่กับเขาดอกพี่น้องเลย สองร้อยเอสเหมือนเดิมครับแหลมสี่สี่ศูนย์นะครับ เอ็น ที เอส เป็นตู้สามทางครับไม่มี network นะครับ ตอนนี้ก็ รออาจารย์นักดนตรีครับ รออาจารย์นักดนตรีนะครับตอนนี้ ระบบก็น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ นี่ครับ ก็จะมีบีมด้วยสองตัวนะครับ ไฟพาก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แล้วก็สปอตไลท์สองตัว แล้วก็มีไฟกระแทกนะครับไฟกระแทกก็แปดตัวโอ้สอง สี่ หก หกตัวครับหกตัว ตอนนี้ก็จานก็กำลังเดินระบบไฟนะครับ ตั้งระบบไฟ นี่ครับส่วนส่วนเครื่องเสียงผมก็อยู่บนรถนี่แหละ เพราะว่าไม่มีร่มครับอยู่บนรถถ้า ฝนตกยังไงก็ เราสามารถคลุมได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่กลางแจ้งด้วยพี่น้องกลางสนามฟุตบอลเลย โอ้โห นู่นครับบ้านงานอยู่ฝั่งนู้นนะครับบ้านงาน ไกลก็ประมาณร้อยเมตรครับบ้านงานร้อยร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณ ผมก็จะมีมอนิเตอร์ด้วยครับสี่ใบ ข้างหน้าสอง ข้างหลังสองครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับฝั่งนี้ก็เบสสองกลางสาม นะครับ ตอนนี้ก็ รออาจารย์ดนตรีแล้วก็รอพิธีการทางเจ้าภาพนะครับผม รอนักดนตรีมาก็จะได้ check sound นะครับ
กราบนิมนต์พระคุณท่านลงอาสนะสงฆ์เลยนะครับ นิมนต์เลยนะครับ
โอ้ แม่ค้าเยอะมากครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลย นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ก็ ให้ดูระบบครับวันนี้นะครับเสียงก็พี่น้องก็อาจจะได้ฟัง ไปหลายครั้งเลยแหละของผมก็ <laughs> อย่างนั้นอย่างนั้นเลยพี่น้อง นี่ครับกลางสิบสองนิ้วนะครับ อี สองร้อยเอ็ด ปากก็เป็นปากพอยซอส ยังไม่มีตังค์ซื้อลายเล่ใช้กับเขาครับ แต่ตู้ก็จะเป็นตู้ของค่ายจันหลุยนะครับ อ่าซื้อตู้เปล่าสั่งสั่งแกครับสั่งแก สั่งได้ครับตู้กลางของจันหลุยนะ แกจะรับทำทุก เอ่อ ทุกทุกขนาดแล้วแต่แล้วแต่เราอยากได้นะครับ อันนี้ผมก็อยากได้เซตนี้แกก็เลยจัดปากนี้ให้ครับเป็น ตามงบของเราครับพูดง่ายๆก็แกทำตามงบของเรานะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ดีเลยก็ ปากลายเล่หรือซื้อชุดซื้อชุดของแกเลยครับดีเลยครับ ไม่รู้ว่าไฟจะพอหรือเปล่านะเพราะว่า โอ้โห สายไฟไกลมากเลยครับ สายไฟหนุนอยู่ที่งานนู้นเลยนะ ไกลมากครับ ประมาณ ร้อย โอ้เป็นร้อยเมตรอะ พอดีเลยครับอ่ามีน้องน้องคนรู้จักนะครับเปิดเครื่องอยู่นะครับ เขาอยู่หมู่บ้านนี่แหละนะครับ สายเมนผมไม่ถึงครับเขาก็อ่าอนุเคราะห์นะครับ อนุเคราะห์สายเมนมาให้ก็ขอขอบคุณน้องด้วยครับผม เพราะว่ามันสุดวิสัยจริงๆผมเอามาก็ห้าสิบหกสิบเมตรแล้วนะไม่พอไม่ถึงอีกครับ <laughs> ไอ้หนุ่มเครื่องไฟนะครับขอบคุณหลายๆ ไปเดี๋ยวพาไปดูชุดอ่า power ครับ ระบบสามทางมันก็จะระวุ่นระเวียหน่อยนะ อึบนี่ นี่ครับระบบที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเมกาเก้าพันสองนะครับตัวนี้ขับบีดนะครับข้างละสองดอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไอ หกพัน ขับกลางนะครับกลางก็ข้างละสามนะครับ ตัวนี้ก็ ไอ หกพัน ตัวนี้ผมไว้ขับเอามาขับมอนิเตอร์นะครับ ข้างละสอง แล้วก็ ไอ สี่พัน นี่ขับแหลมครับข้างละสาม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไมลอยใช้เป็นชัว ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี ครับ อันนี้ก็ อ่า ครอสดิจิตอลนะครับ Audio Flex ไบแอม Audio Flex นะครับ ตัวนี้ก็ mix ดิจิตอลนะครับ ก็เดิมๆครับของผม ประมาณนี้นะครับ
ดีงามเฮือนดีนะครับเออญาติน้องนุ่งสุขูทุกคนเอายกธงขึ้นนะครับเด้ออ่ามันยกผู้เดียวบ่ไหวต้องยกหลายๆคนแต่พร้อมแล้วบอกผมนะครับเด้อ
นี่ครับ
เออเอาหาเอาสิบเอาร้อยเอาสองร้อยใส่น้ำธงเออสื่อธงเป็น ทาง
ตอนนี้ก็
ลุ่มที่ได้ไป
น่าจะโอเคแล้วแหละ
ช่วยใส่ถูกเทียนไว้เด้อเออถึงว่ายกธงถึงเอาเป็นป่องป่อง
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือแค่นักดนตรีมาทดสอบ sound
เป็นป่องป่องเพราะหยังถึงหยังบ่เอาไม้ยุค่ามายกถึงเอาของอ้อยมายกเอ่อของไม้ไฟมายกเพราะหยัง
นะครับ
เพราะ บรรพบุรุษเขาเฮ็ดไม้จังสั่นนะครับก็ต้องเอาใส่ให้ใช่ เป็นป่องป่องเนาะ เอ่อนะครับ เอ่อนะครับยกร่วมกันนะครับเนาะเอาพร้อมบอกผมเด้อเอาพร้อมเลยเนาะ อ่า
โอ้ ฝั่งนู้นก็ทำพิธีแล้วครับ ไปเดี๋ยวปิดเพลงให้เขาก่อน
โอ้ โอ้เฮ้ยนี่อัน โอ้
อ๋อสวัสดีครับ
เอ้ย
ว้า มามุด
เอ้ย
มามุดมาถึงนี่เลยบ่
ดูกำลังเดินวนประมาณสักเฮิร์เนี่ย
โอ้ทีมงานมุดซิกด้วยเนี่ย
ไปส่งบานไปเตรกเนี่ยยาเกีย
มาไกลเถอะ
ปูตายายตาบาตะโอยปวดจับที่เอ็ดขบาสามขบาโมลูกจูลูกเพิ่นเนี่ย อ่าลุงถิ่นเอ้ยเอา
มาจากไหนนี่
มาบวชด้วยครับเด้อ เออเอาฝ่ายมาบวช
โอ้ อยู่บ้านไหนนะ
ท่านได้บวช
โคกสูง
ก็มุยต่อ
ว่าระเอ้ยหมดง่ายเลย
โอ้หนึ่ง
โอ้ทีมงานนี่ครับเนี่ยไอ้หนุ่มหน้าขาวใช่ไหม
นาขาวนี่
นี่ไอ้หนุ่มหน้าขาว
เต็มตรงนี้เลย
นี่ ไอ้หนุ่มหน้าขาวครับไอ้หนุ่มหน้าขาว
นะครับ
เออ
ผู้แก่เพิ่นก็บอกผมมา
สุดยอดเลยครับ
ผมได้ยิน
มาไกลขี่รถอะไรมาเนี่ย
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ด้วยนะอืออะไรเอ้ย
แบบโบราณ
<laughs>
จับเตรียมตัวนี่สิ
หมดเอ้ยเตรียมตัว <laughs> เอ้ย สองล้านวิวแล้วครับ จับปลาพายมิวสิกไปจับปลา อ่ะก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากทุกท่านครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ดัมซิ่งเอ้ยมงคลซาวด์ Studio นะครับ แล้วก็ช่วย กดติดตามเพจให้ด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกยอดแชร์นะครับ
มนต์เพิ่นก็ได้เทวดา
ขอบคุณท่านผู้ชม
ทราบนะครับ
นะครับ
รับทราบว่าการยกธงเป็น
อ่ะมาสนุกร่วมกันครับพี่น้องคืนนี้นะครับบ้านร่อนทองตำบลร่อนทอง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง ก็จะเป็นชุดมินิมินินะครับ มินิจริงๆครับ
เป็น
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ว่าถึง